เมื่อแม่บุญเทียมตั้งท้องน้องแม็กไพรัตน์บุญเกษาในระหว่างที่เป็นโรคหัวใจ แพทย์แนะนำไม่ให้ผ่าตัดและเสี่ยงเอาลูกไว้ แต่เมื่อน้องแม็กเกิดมาก็พิการทางสมอง ร่างกายบิดเบี้ยว เส้นเอ็นขึงตึงน่าเวทนา และมีอาการผวาหวาดกลัวผู้คนที่ไม่คุ้นเคย
เขาจะกลัวกล้อง เนี่ยถ้าเห็นกล้องมาเนี่ยเขาจะกลัวแล้วก็จะร้อง ปอบก็ไม่ค่อยเงียบ เพื่อนบ้านทั้งที่เขาเคยเห็นหน้าเขาก็ไม่ร้อง
แม่บุญเทียมต้องอดทนเลี้ยงดูน้องแม็กมาอย่างทุกข์ยาก เพราะหลังจากผ่าตัดหัวใจ แม่บุญเทียมก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้ายอย่างหนักมาอีกกว่า10 ปี
ก็อุ้มลูกไม่ไหวเลยตอนเป็นใหม่ๆอ่ะ ก็ต้องพ่อเขาอุ้มเข้าอุ้มออก
โชคดีที่มีผู้อาวุโสแถวแถวบ้านมีความรู้ ช่วยทำกายภาพบำบัดให้แม่บุญเทียม ทำให้บรรเทาอาการอัมพฤกษ์ลงบ้าง แต่การเลี้ยงดูน้องแม็กก็ยังต้องใช้เรี่ยวแรงอย่างมาก
ครับน้องแม็กนี่เขาพิการโดยกำเนิดครับซึ่ง พิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะครับต้องให้คุณแม่คุณพ่อเนี่ยคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่า ทั้ง เรื่องอาหารการกินทั้งขับถ่ายต่างๆเนี่ยเขาจะดูแลตัวเองไม่ได้
ก็เลี้ยงมาด้วยความยากลำบากอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าเราก็ไม่มีงานทำงานอะไรไม่ได้ไม่มีไร่มีนา ก็ต้องได้กินเงินเบี้ยยังชีพไปก็พอเขาหาได้มั่งก็บางทีก็ได้กินบางทีก็ไม่ได้กินอย่างนั้นแหละค่ะ
อาชีพของสามีนางบุญเทียมมีเพียงจับปลาในอ่างเก็บน้ำ ซึ่งตอนนี้ปิดอ่าง เพราะเป็นช่วงฤดูวางไข่ 3-4 เดือน
ช่วงนี้เนี่ย การจับปลาเนี่ยจะเข้าไปในพื้นที่ไม่ได้เลยเนื่องจากว่าจะมีเจ้าที่เขา คอยตรวจสอบอยู่
ครอบครัวจึงไม่มีรายได้ คงมีแต่เงินพิการจากน้องแม็กและนางบุญเทียมเท่านั้น ที่ครอบครัวต้องกินใช้อย่างแสนประหยัดเพื่ออยู่ให้ถึงช่วงเปิดอ่างเก็บน้ำ ชะตากรรมเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครอบครัวนี้ที่ต้องฟันฝ่านั้นคงอีกแสนยาวนาน บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนอีก 4,000 บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บุญเทียมและน้องแม็กได้ก้าวเดินต่อไป